สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะมาพ้อกันอีกแค่มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะวันศุกร์วันที่ยี่สิบแปดนะคะเนาะ <laughs> ไอ้กรกฎาเนาะยี่สิบแปดกรกฎาคมเดือนหน้าก็เดือนสิงหา วันนี้ก็มีกะเพราง่ายๆค่ะไอ้กะเพราหมู เนาะแต่ เดี๋ยว เขามาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกะเพรามานำกลนค่ะ แล้วก็มี เจเมจัดเต็มค่ะ ไข่ดาวลูกหนึ่งมันบ่พอต้องสองลูก มันจั่งสิ สะใจเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของหวานค่ะของหวานมื้อนี้ก็มีบักม่วงเนาะค่ะเนาะ บักม่วงแต่ว่ามันมันมันบ่ค่อยแบบว่าบ่แซ่บคือบักม่วงบ้านเราหรอกแต่ว่า ก็แบบว่าเราอยากเราก็ต้องซื้อกินอะเนาะเพราะว่าบักม่วงบ้านเรามันก็มันก็หากินยากเนาะค่ะเนาะ ก็เลยซื้อบักม่วงแบบว่าของประเทศ สุดอเมริกาค่ะประเทศไอ้ ภาคใต้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะราคากับอยู่ที่ประมาณ เกือบสี่เหรียญค่ะกะสามเหรียญห้าสิบสองยูโรค่ะ เนี่ยค่ะ สามห้าสองนะคะเนาะก็เป็น ขอโทษนะคะแล้วก็เป็นเงินไทยเราก็ประมาณ ไอ้ร้อยร้อยกว่าบาทค่ะหน่วยนี้นะคะเนี่ยมะม่วงหน่วยนี้ค่ะเดี๋ยวเสียมา กิน เดี๋ยวสิลองมาปอกเบิ่งว่ามันสิรสชาติจั่งใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเอา ผัดกะเพราก่อนกะเพราหมู ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะผัดกะเพราหมูราดไปเลยค่ะ เอาให้แบบว่าพูนจานไปเลยให้แบบว่าแบบ บ่ต้องเหลือเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะ กินแบบจุใจไปเลย เนี่ยค่ะ กะเพราหมูค่ะเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่ อุ้ยสีสันค่ะก็มีผักคือเก่านะคะ ผักไม่มีการหมดกินไม่มีการเบื่อ เหี่ยวแล้วเหี่ยวอีก <laughs> เหมือนคนที่ทำคลิปอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะไข่ดาว ไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ โอ้ยอุ่นน่ะ ไข่ดาวก็ ราดไปเลยค่ะโน่นเห็นไหมคะ ปลาเยาะแนนิดนึงเนาะ อืม นี่ค่ะ โอ้ย เป็นแซ่บป่ะค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อผัดกะเพราหมูค่ะ แซ่บแซ่บ ลงไม้ลงมือกันเลยนะคะเนาะ อืม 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 ใช่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องพี่น้อง กินง่ายๆค่ะ อืม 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 จะกินอาหารไทยหรือกินอาหารอีสานเราก็ขาดผักไม่ได้นะคะ อืม ค่ะ อืมของเนี่ย ใครจะขอกินของไม่ได้มากินของกันไม่ได้ ลูกเอ้ย ไม่แปลสันนะคะ เพราะว่า มันจะเกิดกินเขาแล้วเขาตกเขาเฮียงสินะ มันแล้วแต่คนนับถือเนาะค่ะเนาะ ก็เอิ่นไปค่ะ เอิ่นตามปากลอยลมไป อืม อาจจะมีคนแบบว่าอยากไม่กินน้ำพองสิเนาะ แต่ตอนนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คนมาเชื่อเขาว่าเป็นอย่างค่ะแต่ว่าฉันฟัง คนละคนเชื่อ อืม กะเพราหมูรสชาติเข้มข้นค่ะพี่น้อง อืม อืม อร่อย อืม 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 โอ้ เผ็ด โอ้ยแซ่บค่ะผัดกะเพราหมูค่ะ สุดยอดค่ะ อืม อืม โอ้ย ตอนเที่ยงสิเป็นคนกินหลายค่ะ กินข้าวหลาย แต่ตอนเช้าสิกินแบบว่า นมแล้วก็แล้วไปจั่งซี้นะ แต่ตอนเที่ยงสิกินข้าวหลาย แต่ตอนแลงสิบ่กินข้าวเลย นอกจากนมแก้วหนึ่ง เขานอนเลยค่ะ กิจวัตรนอกจากสิหิวหรือว่านึกอยากอีหลีจั่งสิไปกินค่ะ อืม ให้เปลี่ยนเสื้อค่ะ เสื้อแวววาวแสบตาบ่ <laughs> ท่านน่ะเปลี่ยนค่ะท่านน่ะเปลี่ยนยูนิฟอร์ม ส่งเปลี่ยนอยู่เจ๊ยาม ต้องเสือให้แบบเปลี่ยน วันนี้ควันเขาใกล้ยี่หลี มันสิเป็นเหลืองข้างใจเขาที่เขายัง มันสิสวย อืม ค่ะแต่ว่า ทั้งในมันสิ เป็นผ้านิ่มค่ะบ่เฮ็ดให้คัน อืม ไอ้เรา ลูกที่สอง โซ่ไปได้เหี่ยวซะ น้ำมัน สิเป็นคนกินข้าวหลายช่วงเที่ยงค่ะ ช่วงเช้าบ่ค่อยบ่กินข้าวกินนม ช่วงแลงบ่กินข้าวกินนม แต่ว่าสิมาเน้นช่วงเที่ยง อ้วนเพราะหยังรู้บ่คะอ้วนเพราะยามบ่มีลูกค้าก็นอนวันค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเตรียมกระทิงแดงมาไว้แล้ว <laughs> อืม ค่ะ อืม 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 แซ่บค่ะ อืม อืม หมดค่ะ เลยค่ะ อืม ป้า เขาก็พูนจาน ไข่ดาวสองหน่วย ผัดกะเพราหมูกับพูนจาน โอ้ย ผัวเลี้ยงไหมวะน้อง <laughs> อืมเบิดค่ะ เดี๋ยวมาลองซิมเบิงบักม่วงเนาะบักม่วงประเทศไอ ประเทศสุดอเมริกา ประเทศไอเอกวาดอร์ประเทศ ไป ไปใส่ค่ะ นี่ค่ะ อาตีไปสัก สี่ยูโรเนาะ เท่าไหร่ก็ประมาณร้อยกว่านี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาบอกซิมมึงเนาะค่ะเนาะว่า ว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอ้ย เดี๋ยวขอ ฝาน อันนี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปล้างมันก่อนเนาะแป๊บนึง มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลองปาดเบิ่งซิมึงเนาะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแต่กินได้ค่ะ มันแต่ส่วนมากมันก็สิแบบว่า เปรี้ยวๆหวานๆจังซี้เนาะแต่ตัว นึกอยากกินมื้อนี้ก็ หน่วยนี้เนาะ มื้อนี้ก็นึกอยากกินซื้อมาแพงแน่ก็ ลูกหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทก็ ซื้อมากินค่ะ แต่บางหม้องมันก็ถูกบางหม้องก็แพงแต่หม้องนี้มันก็แพงเพราะว่าส่วนมากมันเป็นคล้ายๆว่าส่วนมากสินักไอ้พวกต่างชาติสิมาซื้อนะคะเนาะอืมมันเปิดแบบว่าเปิดดึกจั่งซี้นะปิดดึกจั่งซี้นะค่ะบ่คือซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอาจสิปิดแบบว่าสองทุ่มสามทุ่มแต่นี่แบบว่าปิดห้าทุ่มเที่ยงคืนจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ซิเบิ่งก่อนค่ะ อืม เห็นบ่หน่วยบักใหญ่ อันนี้เขาว่ากิโลหนึ่ง ไอ้สี่ยูโรเก้าสิบเก้าเนาะก็เกือบห้ายูโรแต่นี่ซื้อว่าแม่ก็สิครึ่งกิโลกว่าน่ะเพราะมันหน่วยบักใหญ่เลย อืม อืม หวานค่ะ หวานอมเปรี้ยว อืม รสชาติโอเคอยู่ แต่บ่คือบ่บ่แซ่บคือมะม่วงบ้านเรา แต่ว่าไอ้กินคือว่าแบบว่า พอหายอยากไปเนาะค่ะเนาะอืม นี่ค่ะ อืม หวาน อมเปรี้ยว เหมือนสิสุก เหมือนสิสุก แต่ว่า แต่ว่าเบิ่งเบิ่งคือจั่งสิสุกแบบเหิมๆคิดว่าเนื้อมันปกติคันบักม่วงบ้านเราแบบเหิมๆนี่ก็หวานแหล้วเนาะ อันนี้แบบว่ายังออกส้มอยู่ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ บ่กรอบเลยค่ะสินิ่ม เอามาเฮ็ดยำเฮ็ดสลัดบ่ได้เลย มันนิ่ม มันนิ่ม มันคือจั่งมันสุกในแล้ว กรอบก็ว่ากรอบแล้วจับเบิ่งสิมันกดลงสิมันนิ่มเลยจ้ะ อืม อืม อืมสิบแปดนาทีกว่าแล้วสี่สิบเก้าแล้วเนาะค่ะเนาะแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เจ็ดร้อย กว่าคนที่ติดตามค่ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ